หมดห่วงเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม จีนเปิดตัวแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้ 4 ล้านกิโลเมตร อายุการใช้งานยาวนานถึง 260 ปี ในยุคปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเป็นยุคของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง และดูเหมือนว่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว เมื่อทุกค่ายต่างพากันแข่งขันเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของตนเองออกมาแบบไม่ขาดสาย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องยอมรับว่ายังมีลูกค้าบางส่วนที่ยังไม่มั่นใจกับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะเรื่องของอายุการใช้งานแบตเตอรี่ เราจึงมักเห็นคำถามที่ว่าเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าถูกใช้งานจนหมดประกันแล้ว ต้องเสียเงินเปลี่ยนแบตเตอรี่ราคาเท่าไหร่ ด้วยจุดอ่อนดังกล่าวทำให้บริษัทผู้พัฒนาแบตเตอรี่พยายามพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งเรื่องของการเพิ่มความจุของพลังงานและอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ล่าสุด gotion high-tech สตาร์ทอัพด้านแบตเตอรี่จากประเทศจีน ได้เปิดตัวแบตเตอรี่ชนิดใหม่ที่ชื่อว่า Astroinno L600 ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบ LMFP หรือ Lithium Manganese Iron Phosphate โดยค่ายอ้างว่าแบตเตอรี่ชุดดังกล่าวนั้นจะใช้งานได้ถึง 621 ไมล์หรือ 1,000 กิโลเมตรด้วยการชาร์จไฟเพียงครั้งเดียว ที่สำคัญอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ชุดดังกล่าวนั้น สามารถใช้งานได้ 1,800 รอบการชาร์จที่อุณหภูมิสูง และอาจสูงถึง 4,000 รอบการชาร์จที่อุณหภูมิห้อง ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวแบตเตอรี่รองรับการชาร์จไฟความเร็วสูง โดยสามารถชาร์จไฟได้เต็มในเวลา 18 นาทีเท่านั้น จากตัวเลขข้างต้นที่ได้กล่าวมาถือว่าน่าสนใจอย่างมาก เมื่อเราเทียบตัวเลขระยะทางการวิ่งได้ 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ คูณด้วย 4,000 รอบการชาร์จ จะทำให้ชุดแบตเตอรี่ชุดดังกล่าวนั้น สามารถใช้งานได้ราว 4 ล้านกิโลเมตร ยังไม่รวมค่าเสื่อมสภาพตามการใช้งาน และหากเทียบตัวเลขระยะการใช้งานรถยนต์ทั่วไปเฉลี่ยปีละ 15,000 กิโลเมตร ชุดแบตเตอรี่ Astroinno L600 จะสามารถใช้งานได้นานกว่า 260 ปีกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเปลี่ยนรถหลายคันแล้ว แบตเตอรี่ยังสามารถใช้งานต่อได้ โดยดร.เฉิง ประธานบริหารหน่วยธุรกิจระหว่างประเทศของ gotion high-tech กล่าวว่า บริษัทใช้เวลา 10 ปีในการพัฒนาเซลล์แบตเตอรี่ เพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์ และเอาชนะปัญหาก่อนหน้านี้ ซึ่งมีการนำไฟฟ้าต่ำ ความหนาแน่นของพลังงานต่ำ และการละลายของแมงกานีสที่อุณหภูมิสูง ซึ่งหมายความว่าเซลล์เหล่านั้นไม่มีประสิทธิภาพ และหนักเกินไปที่จะใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าได้สำเร็จ ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ได้แบตเตอรี่ Astroinno L600 โดยเซลล์แบตเตอรี่ผ่านการทดสอบความปลอดภัยแล้ว ทั้งการเจาะทะลุผ่านด้วยตะปู การทนความร้อนสูงถึง 1,200 องศาเซลเซียส การชาร์จด้วยกำลังไฟเกินกว่าที่รองรับ และการระบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่ โครงสร้างของแพ็คแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบแซนด์วิช ระบายความร้อนด้วยของเหลว 2 ด้าน ลดความซับซ้อนในการออกแบบ ทำให้สามารถลดชิ้นส่วนของโครงสร้างลงได้ 45% และลดน้ำหนักลงได้ 32% ลดการใช้สายไฟลง 26% จากเดิมใช้ 303 เมตร เหลือเพียง 80 เมตรเท่านั้น โดยเมื่อประกอบเป็นแพ็คแบตเตอรี่แล้ว จะให้ความหนาแน่นของพลังงานอยู่ที่ 190 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม และด้วยชุดแบตเตอรี่ขนาด 140 กิโลวัตต์ชั่วโมง จะช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง สำหรับแผนการตลาดนั้นแบตเตอรี่ Astroinno L600 มีแผนจะผลิตจำนวนมากในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยลูกค้าปัจจุบันของค่ายก็คือ Volkswagen ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลก และมีรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ในมือจำนวนมาก แต่ยังไม่มีข้อมูลว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใดจะเป็นรุ่นแรกที่จะใช้งานแบตเตอรี่ Astroinno L600 ดังกล่าว สุดท้ายเราอยากจะทราบความเห็นจากเพื่อนๆว่า หากชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นถูกผลิตและใช้งานได้จริง จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นได้ หรือไม่อย่างไร คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ